น้ำตาลปิ้บปิ้บ ปิ้บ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  น้ำตาลปิ้บปิ้บปิ้บ ปิ้บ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  ปิ้บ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  น้ำตาล น้ำตาล ปิ้บปิ้บปิ้บ น้ำตาลปิ้บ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  น้ำตาลปิ้บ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  ปิ้บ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  ลูกปิ้บปิ้บ น้ำตาลปิ้บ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  ปิ้บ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  No. No. น้ำตาลปี๊บปี๊บ
ปากเขียวเลยอะ
ตอนที่นางบีได้ผัวฝรั่งช่วงแรกๆ นะคะคุณเจ้าค่ะ พ่อแม่ของนางบีเนี่ย โอ้โห อยากได้นู่นอยากได้นี่ แล้วโดนชาวบ้านเป่าหูด้วย ลูกมึงได้ผัวฝรั่งคือบ่ซื้อรถใหม่ ลูกมึงได้ผัวฝรั่งคือบ่เฮ็ดบ้านใหม่ ลูกมึงได้ผัวฝรั่งคือบ่มีทองใส่ ลูกมึงได้ผัวฝรั่งคือบ่เอาเสื้อผ้าใหม่ ซุมนอแตกทั้งหลายเนี่ยก็มักสอ อีหลีค่ะ จริงค่ะ ซุมนอแตกทั้งหลายนะ ชาวบ้านชาวช่องก็มักสอ ชาวบ้านชาวช่องก็มักสอ มักสอ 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 เว้าแล้วก็สูน สูน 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 สูน